สวัสดีครับพี่น้องทุกคน อย่าสงสัยนะครับ วันนี้มารีวิว map theme park tycoon ที่ผมสร้างไว้ ก่อนที่ผมจะทุบทำลายนะฮะ เริ่มสร้างแล้วเริ่มสร้างแล้วดูมุมสูง โอ้ ความเจริญ ไม่กล้าพูดดังๆ พี่มันนอนอยู่อ่ะพี่ผม โอ้ my god ดูบล็อกครับที่มันเริ่ม generate งั้นเดี๋ยวเปิดเพลงรอดีกว่า ไม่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 
อักสเปรย์
เดี๋ยวเดี๋ยว เหี้ย โหวตนายกไม่มีคนใส่ชุดทันจิโร่มาด้วย
ลาราวๆสักสิบ
ชิบหาย <laughs> ผมดูของ The Standard นะ
ขานชื่อโหวตผู้ดำรงตำแหน่งนายก
โอเคโหลดเสร็จแล้ว มากลับมา เดี๋ยวดูเครื่องเล่น <laughs> อย่า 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 report นะเฮ้ย เดี๋ยวลบแล้ว <coughs> ก็จะมีสัญลักษณ์ checkpoint โอเค ก็จะเป็นปราสาทนะฮะ ปราสาทหิน นี่คือประตู โอเค แล้วด้านล่างตรงนี้ยกระดับ <laughs> ประตูก็ แต่ผมว่าสวยนะ มา อันนี้คือ อนุสาวรีย์ผมเอง มีเครื่องเล่นเยอะๆมากมาย ผมจะไม่นับเครื่องเล่นนะ ผมจะนับอะไรที่มันดูสำคัญมากกว่านั้น นะครับ เพราะทุกคนก็รู้กันอยู่แล้ว theme park tycoon ก็มีเครื่องเล่น นะครับ ตรงนี้มีช่องด้วยครับ เข้ามาแล้วเราก็จะเจอกับเครื่องเล่น เดี๋ยว อ๋อเพื่อนผมตามมา ได้สามหมื่นกว่าดอลลาร์ แล้วเราลงไปด้านล่าง ดูสิว่ามันมีกี่ดอลลาร์วะ หกดอลลาร์ อ้าว ไม่ลบดีกว่าขี้เกียจ เดี๋ยวนะ เอาภาพหายเลย เป็นภาพสีขาวโป๊นะฮะ ภาพแบบไม่ใช่โป๊ จะพูดตรงๆไม่ได้นะว่าโป๊ นี่คือเวทีผมจะทำให้เหมือนเวที แล้วผู้ชมอยู่ไหน เป็นเวทีประชาชน นี่ก็สระน้ำ และนี่ผมทำให้เป็นลาน ลานอะไรสักอย่าง แล้วก็มีของกินขายด้านบน ประตูค่ะ ประตูก็มีตรงนี้ แล้วก็มีรางรถไฟพาดตรงนี้ อย่างที่ผมบอกผมตั้งชื่อแมปได้สุดพีคมาก แต่โซนที่ผมกำลังจะพาไปพีคกว่าอีก ฟาร่าสวัสดี เพื่อนกูทำเยอะกว่าได้ไงเนี่ย โอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อวานมันยังติดอยู่ เดี๋ยวนะ จะใส จะใส โอเคช่างแม่ง สำนักงานนะ ด้านล่างก็จะมี แล้วบึงทิ้งขยะอะไรตรงนี้ อันนี้คือเคาน์เตอร์นะ ไม่รู้จะตั้งเป็นใคร เอา บันไดขึ้นมาเราก็จะเจอกับ อันนี้คือห้องประชุมย่อย Meeting Room หนึ่ง Meeting Room สอง และนี่คือห้องประชุมขนาดกลางนะ แล้วอะไรอะ หัดมนุษย์ต่างดาว นะจ๊ะ ขึ้นใหม่ก็เป็นห้องประชุมขนาดใหญ่ ขึ้นมาก็จะกลายเป็นห้องทำงานของ เดี๋ยว กูว่าแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ โอเค และด้านบนเนี่ยก็จะเป็นดาดฟ้านะ นาฬิกาอยู่ แล้วก็พัฒการจบ <laughs> รีวิวแบบไลท์ แบบจะพูดไงดีอะ <laughs> รีวิวไม่เกรงใจใคร ด้านล่างอย่าสงสัยครับ เครื่องเล่นอีกแล้ว โอ้ ไม่มีทางเข้า เอา ดูถูกป่ะ หรือว่าไม่ใช่ ตรงไหนทางเข้าอะลืม เดี๋ยวนะ นั้นเดี๋ยวเราขุดลงไปเลย โอ้ ด้านล่างก็จะเป็น <coughs> อะไรต่างๆมากมาย ได้ตังค์เท่าไหร่ ได้ตังค์มากน้อยแตกต่างกันไปนะ และเพื่อนได้เยอะจัง น้ำพุนะ โซนจอดรถ แล้วก็ เครื่องเล่น เครื่องเล่นเล่นน้ำอีกแล้ว โอเค แล้วเราจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใช่ อย่างที่บอกเราทำสำนักงานแล้ว มันต้องไม่ขาด สุราก้าวหน้า <laughs> ก็ทำเครื่องดื่ม <laughs> โอเค คุณอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่า ไอ้ตรงรถไฟเนี่ย มันคืออะไรนะฮะ เดี๋ยวก็ไป วางระบบรถไฟฟ้าเพื่อนผมมาเล่นด้วยนะฮะ แล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ผมอัดคลิปพอดี ฮะ สวนสนุกก้าวไกลของเพื่อนชื่อลุงตู่ นี่คือสถานีรถไฟกลางนะ แล้วกูเอาธงโซเวียตมาประดับทำไม <laughs> ทั้งที่มันไม่ได้เกี่ยวกับสหภาพโซเวียต First Teen นี่คือสถานีแรกเลย สถานีกลางนะ มา สถามันตอนนี้จะมีรถไฟสามสายก็คือ สีฟ้ากับสีส้ม ส่วนอีกอันหนึ่งคือสีแดง ซึ่งตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ แต่ไม่นานผมก็น่าจะลบแล้วแหละ เบื่อ พอรีวิวเสร็จผมอาจจะทิ้งแล้วก็ได้ นี่คือสถานีที่สอง แยกสถานีรถลันกันไป เฮ้ยนั่งก่อนนั่ง เออ โอเคได้ตังค์ประมาณนี้ นี่สถานีต่อไปแล้วนะฮะ สถานีถึงตรงนี้แป๊บเดียวโคตรสั้น <laughs> สั้นมาก ตรงนี้คือบริเวณแบบ ชานเมืองนิดนึง กำลังเข้าเมืองฮะ ฝั่งนั้นคือเมือง <laughs> ตีความเป็นเมือง เป็นรถไฟฟ้าระดับ ระดับโมโนเรลรางคู่นะ ยกระดับ ผมเคยทำแปลนว่าจะทำรถไฟฟ้าใต้ดินแต่ขี้เกียจ แล้วอย่างนึงคือมันมีรถไฟฟ้าโมโนเรลแบบเดียวด้วย มันไม่มีแบบอื่น เพราะแบบอื่นมันหวาดเสียวใช่ไหม <laughs> แบบนั้นอะ กลัวว่ามันจะสร้างประสบการณ์ที่ไม่ดีต่อลูกค้า นี่คือสถานีตลาดนะฮะ เมื่อกี้คือสถานีอนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ผมนะฮะ อันนี้คือโซนตลาด โคตรสั้นครับแป๊บเดียว โอเค โอเค มากันเลย ระบบรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสามสายในสามในพื้นที่เดียวกัน มันจะเป็นยังไงวะ ยุ่งเหยิงมากเลยนะ ยืดตัวยืดตัว โอ้ อันนี้เราก็พลาดไปตามเออปราสาทอีกจุดหนึ่ง แล้วเราก็ลงจอดที่สถานีป่าไม้นะฮะ ซึ่งก็มีเครื่องเล่นอยู่กลางป่าไม้เลย แล้วมีตลาดอีกฝั่ง นี่เป็นรอบพิเศษเลยนะ เรานั่งคนเดียวเพราะลูกค้าเริ่มเบื่อ สถานีรถไฟฟ้านี่คือวิ่งรอบเพื่อส่งคนทั่วเมืองนะ มา คือไล่ส่งคนทั่วเมือง สีฟ้าส่วนสีส้มเนี่ย จะเป็นการ ร่นระยะเวลาที่จะทำให้ เดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อนพอก่อน ข้ามอนาคตไป <laughs> คือภาษาไทยมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่อยู่ <laughs> กลัว เพื่อนกูน่าจะสงสัยได้เลยกูทำอะไรเนี่ย อัดคลิปอยู่ด้วยนะเนี่ย <laughs> ตกใจ เสือเห็นแล้ว <laughs> ตลกมากเลย ห้องทำงาน โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ว่าไม่ต้องถ่ายรูปแล้ว มันจะพิมพ์อะไรก็เนี่ย อันนี้คือ มันดูสนุก โอเค โอเค ไปละ เมื่อกี้ทดสอบระบบไฟฟ้า อันงั้นสรุปง่ายๆเลยนะ แล้วก็มาตรงพื้นที่นี้ แล้วก็ย้อนกลับไปที่ กลาง แล้วเห็นศาลาตรงนั้นไหม มันเป็นทาง มันเป็นสถานีเชื่อม เพื่อรับส่งคนให้ไปได้ง่ายขึ้น ไปพื้นที่สถานีโซนก้าวไกล แล้วมีอีกสายสีแดง ซึ่งไม่รู้เหมือนกันจะทำไง นะฮะ โอเคโยมอง สถานีเปรตอะไรเนี่ย อืม น่าจะเป็นของเขาแน่เลย ใครจะรู้ What the hell ลุงตู่พัก What the What the hell สะดุดีเลย ลองสะดุดีเลย คอมมูนิตี้ ลุงตู่พัก คุกุกุ มาเรามาดูกันมีอะไรพิเศษ โอ้ก็ถือว่าได้นะ ดีเลยแหละ ก็มีกำแพง ผมไม่ค่อยจะเป็นระเบียบเท่าไหร่ สำหรับผม เดี๋ยว แล้วด้านในมีอะไรบ้างเนี่ย ไม่มีอะไร อาคาร อู้ ดี ดีเลย มาแล้วตามมาดูกัน โอ้โห มันดีกว่ากูอีกนิดนึง ตรงที่มีอาคารเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็ ว้าว เดี๋ยว มานั่งอะไรกันตรงนี้เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ถ้าใครสงสัยนะครับ คนนี้คือเพื่อนผมเองนะครับ ที่อยู่ในไลน์ แต่ว่าไลน์เก่าผมพังไปแล้ว ก็คือ แมดเนตโจอี้นั่นเอง <laughs> นะครับ แมดเนตโจอี้ ดี เค โอ้ my god ของดีมันต้องงี้ดิวะ <laughs> มาเลยนะ โอเคดูเสร็จแล้ว เดี๋ยวเขาจะใส่ <laughs> หัวติดเลย เดี๋ยวกลับไปที่ของเรากัน เพื่อจะบอกเขากดไลค์ยัง โอ้โหโคตรกันแหลกโคตรแหลก ไม่กดไลค์ <laughs> เราไม่ไม่เราไม่กดไลค์หรือกดไลค์ก็ได้ รถไฟสายสีส้ม ชื่อสายนี้นะฮะ สายสีส้มก็คือสายที่พาดตรงนี้นะ ส่วนสีแดง ไม่รู้ทำอะไร ก็ถือว่าจบนะสำหรับการรีวิว ก็คือรีวิวง่ายๆอย่างนี้เอง อันนี้คือบ้าน อันนี้คือที่จำหน่ายตั๋ว ตั๋ว อันนี้คือเครื่องเล่นด้านล่าง ที่จำ ที่จำหน่ายตั๋ว <coughs> ก็อยู่แถวสถานี นั่นนั้นยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะรีวิวอะไรแล้ว จบนะจ๊ะ เอ้ย แต่ก่อนไป